สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ย ฝนตกเหมิดคืนค่ะ เมื่อคืนตกเหมิดคืนค่ะ ยายโฮมบางย่านน้ำท่วมเฮือนอยู่ค่ะ <laughs> เพราะว่าค่ำมายายโฮมก็สิเข้าบ้านเลยค่ะ บ่ได้ออกมาส่องข้างนอก เพราะว่าอยู่ผู้เดียวค่ะ เบิ่งนะจ้า โอ้ย ตกหมดคืนหมดวันเลยนะคะ เบิ่งค่ะ อันนี้ยายโฮมกับกางฮ่มถ่ายให้เบิ่งนะคะ เอาบรรยากาศอยู่คนเดียวนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็สิบ้าๆ บอๆ จักหน่อยค่ะ <laughs> เบิ่งนะคะ บรรยากาศเนี่ย ฝนตกรินนะคะ เบิ่งค่ะ เหงาๆ ก็เห็นหยังกะถ่ายเบิ่งนะคะเด้อ ต้นไม้ก็สิตายน้ำแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าน้ำหลายๆ ค่ะ เหลืองหมดแล้วจ้า ต้นไม้ก็ได้ เพราะว่าตกทุกมื้อทุกมื้อ บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่าเด้อจ้า คิดถึงทุกผู้ทุกคนนะคะ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะคะ อาถ่ายบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาตอนฝนตกแล้วจ้า เอฟซีจ้า มาเบิ่งเจ๊โฮมแม่แน่เด้อค่ะ ผู้ใดอยู่กรุงเทพฯ ไทย คิดฮอดบรรยากาศบ้านนอกก็มาเบิ่งคลิปเจ๊โฮมเลยเด้อจ้า เบิ่งค่ะ เมื่อวานก็ไปถ่ายน้ำให้เบิ่งแล้วค่ะ อันนี้ถ่ายฝนตกอยู่นาแล้วค่ะเด้อ ตกฉ่ำๆ นะคะ อันนี้ก็บ้านเจ๊โฮมนะคะ อยู่คนเดียวนะจ้า นี่ค่ะ ผู้ใดอยากมายามเจ๊โฮมมาได้นะคะเด้อค่ะ บ้านหลังน้อยนะคะ บ้านหลังน้อยสีฟ้าค่ะ ข้างในสีชมพูนะคะ <laughs> สำหรับผู้เฒ่าค่ะ อันนี้ข้างบ้านนะจ้า บ้านฮกๆ ค่ะ <laughs> นอนอยู่นอก บ่นอนในห้องนะคะ เพราะว่าในห้องมันนั่น มันทึบโพดก็เลยมานอนค่ะ นอนนอกนะคะ จ้า เบิ่ง ไปเบิ่ง ถ้ามาเบิ่งทุ่งนาฝนตกนะจ้า หาปลาบืนนะคะ พุ้นล่ะค่ะ บ่มีปลาบืนบ่น้อ ย่านปลาออกสาค่ะ ฝนตกฉ่ำๆ นะคะ ตกฉ่ำๆ เลยค่ะ ยายโฮมก็ย้านปลาออกสา แต่ว่าบ่กล้าย่างไกล ย้านมื่น ฝนตกรินปลาสิบืนออกบ่น้อ ย้านปลามันบืนออกนะคะ เบิ่งนะคะ บรรยากาศ มีแต่วิวสวยๆ นะคะ มื้อคืนนี่ตกหมดคืนนะคะ ตกหมดคืน รินหมดคืนเลยค่ะนี่ น้ำก็เต็มนาแล้วจ้า น้ำเต็มไฮ่นาแล้วค่ะ ตอนนี้ตอนเช้าอยู่นะจ้า กำลังเช้าอยู่ค่ะ ฟ้าบ่ฮ้อง ยายโฮมก็ได้กล้าถ่ายค่ะ ถ้าฟ้าฮ้องยายโฮมก็สิบ่ถ่ายค่ะ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งแต่เช้าแล้วค่ะ มื้อนี้ค่ะ น้ำเบิ่งเด้อค่ะ น้ำเต็มอยู่ค่ะ พุ้นน่ะ น้ำหลายคักค่ะ แต่ว่าบ่ท่วมนะคะ บ้านยายโฮมบ่ค่อยท่วมนะคะ ถึงเพิ่นสิมีบ่อนเอาน้ำลงอยู่ค่ะ เพิ่นก็สิปล่อยน้ำไปทุ่งหนองหานนะคะ ปล่อยไปทะเลบัวแดงนะคะ เพราะว่ามันมีทะเลบัวแดงรองรับน้ำนะคะ ตราบใดที่ว่าทะเลบัวแดงยังบ่ทันท่วม บ้านยายโฮมก็บ่ท่วมนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศนะจ้า เบิ่งค่ะ พุ้นน่ะ อยู่กับท่งไร่ท่งนาล้วนๆ นะจ้า เว้าอยู่ผู้เดียวกับโทรศัพท์นี่ล่ะค่ะ อันก็เป็นบ้านข้างกันนะจ้า แต่ว่าก็มีบ้านใกล้ๆ กันอยู่ค่ะ ก็บ่ถึงกับเปลี่ยวค่ะ อันนั้นก็เพื่อนบ้านหลังหนึ่ง เพิ่นก็เฮ็ดโคกหนองนาคือกันล่ะค่ะ ของยายโฮมนี่ก็เอิ้นว่าโคกหนองนาก็ได้นะคะ เพราะว่ามีสาปลา มีต้นไม้ต้นไหล แต่ว่าก็บ่ถึงกับงาม แต่ว่าก็ปลูกอย่างละต้นสองต้นไปนะคะ แต่ว่าบ่ได้ขายหรอกค่ะ เพราะว่าเจ๊โฮมบ่ค่อยได้ขายนะคะ เพราะเจ๊โฮมบ่ค่อยเป็นค้าขายบ่ค่อยเก่งนะคะ ก็เลี้ยงไว้ถ้ากินเฮานี่ล่ะค่ะ ถ้ามีผู้โทรมาซื้อก็ขายอยู่ แต่ว่าปูปลาก็ยายโฮมก็ลงจับบ่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าบ่กล้าลงจับ <laughs> น้ำมันลึกค่ะ ต้องให้เพิ่นมาจับเอง ผู้ใดเพิ่นสิซื้อค่ะ ขอบคุณนะจ้าเด้อ เข้ามารับชมคลิปเจ้โฮมให้เบิ่งนะคะ หรือถ่ายฮั้วถ่ายสวนนี่ล่ะจ้า เว้าก็สิว่าแต่คำเก่าๆ เดิมๆ นะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ยายโฮมบ่เก่งเรื่องอันถ่ายคลิปปานใดนะจ้า ก็ถ่ายตามภาษาผู้เฒ่านะคะ ช่วงนี้ก็บ่ทันได้เข้าวง ก็ถ่ายคลิปไปก่อนนะจ้าเด้อ ถ่ายท่งไฮ่ท่งนาไปก่อนนะจ้าเด้อ ช่วงนี้ก็หน้าฝน โอ้ย ฝนตก คันไปหมอลำคือสิลำบากแฮงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก ก็ดีแล้วครับ เพิ่นหยุดหน้าฝน ถ้าว่าหยุดหน้าฝนนี่โหลำบากคักอีหลีนะจ้า เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้โฮมลำเพลิน Official นี่เด้อจ้าเด้อ ช่วงนี้ยายโฮมก็สุขภาพบ่แข็งแรงปานใดนะคะ ก็ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่นะจ้าเด้อ มื้อใดอาการดีก็ถ่าย มื้อใดอาการบ่ดีก็บ่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นปวดหัว เป็นอาการความดันขึ้นจักหน่อยนะคะ มาอยู่บ้าน สงสัยกินกาแฟหลายจั่งใดบุ <laughs> เก็บบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาค่ะ อยู่ไสเฮาก็ถ่ายหั่นนะคะนะ อยู่นาก็ถ่ายนา อยู่หั่นหมอลำก็ถ่ายหมอลำนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ พอได้ถ่ายคลิปให้เพิ่นไปเรื่อยๆ นะคะ เพราะเพิ่นบ่ตัดช่องนะคะ คันบ่ถ่ายแน่เพิ่นก็สิตัดช่องเฮาค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคนนะคะเด้อ บ๊ายบายค่ะ